อยู่เสกองเด้พี่น้องเอ้ยมาตัดแฟกเนี่ยน,นะสบายดีอาจารย์นี่ห้องเฮียนบันดาลแมนบ่็อกห้องเฮียนบันดาลห้องเฮียนได้สัง่งคุณมี่ห้องเฮียนได้สัง่ง

ครับาสนใจไอ้บ่ตอนนี้ก็ไก่สิฮอดโรงเรียนบันดาลบ่ไก่แล้วฮอดแล้วมานี่นามาจิบสาวนี่นี่นักเรียนกําลังเรียนก็บ่ได้เรียนแต่ว่าาอยู่ในก็บ่กล้าออกนอกนักเรีดีเด่น Ah cả gì hai cả hại lấy kêu kêu mong hiền ngam ngam nặc hiền cả ngam ngam bỏ kho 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 sư mình nhỉ bữa sau ngam ngam Ờ, hiền đi sang này Thảo Ơn ba bà, hiền đi sang, Phong bài đây chú say, bài Thân Ấn à Ui, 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 ui มาได้ยนงมไปกันเด้อไปเร<ป>นตาดตอยู่อัตเตปย์ไกลแล้วโตไกลแต่ใจบาไกล มาเล่นดูแลเทิวมิดทิวมิดทีวเฮ้ยบ่มีเมียนะอสองมาหนึ่งยางปลาเลย wis kes ke bahai lapai kan? 天之乎？Yeah,